อยากรู้ครับว่าคุณไก่ตำนานเนี่ย ของพระอะไรครับและบูชาพระอะไรเป็นประจำครับอยากเห็นครับในของว่า
จริงๆเลยเนี่ยผมเนี่ยของที่ติดตัวเลยก็คือวัดเกตชัยโย
ไม่เป็นไร ที่อืม ครับ โอ้นี่ครับนี่
แต่ พออายุมากเข้า
ครับ
หนักก็วันนี้
คุณไก่ตำนาน
ให้ดู
อ้าววันนี้ให้ดูอ่าวันนี้
เนี่ย
อ๋อวันนี้เลยเป็นชุด
อ่า
อ่า สวัสดีครับผมต่อ ดวงวิชัยครับจากรายการทางผ่านเซียนนะครับมีเป็นประจำนะครับอย่าลืมนะครับติดตามได้นะครับวันนี้แขกผู้มีเกียรติของผมในวันนี้นะครับเป็นแขกผู้มีเกียรติที่รู้จัก กันมานานแล้วนะครับเป็นเซียนพระที่เรียกว่าเป็นทั้งชุดเบญจนะครับเป็นทั้งพระกุพระเก่าเซียนคนนี้ในวงการพระเรียกกันชื่อเล่นๆว่าคุณไก่ตำนานนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไก่ตำนานครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สุรพลพุทธวิริยะ
สุรพลพุทธวิริยะถามคนในวงการไม่มีคนรู้จักแน่นอนครับแต่ถามชื่อไก่ตำนานเนี่ยคนรู้จักจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นทั้ง บรรณาธิการใช่ไหม
เจ้าของ
เจ้าของ
ผู้พิมพ์ผู้โฆษณา
ผู้พิมพ์ผู้โฆษณาหนังสือ
ตำนานพระเครื่อง
ตำนานพระเครื่องนะครับ
ครับ
ที่โด่งดังในอดีตจริงๆนะครับอยากทราบความเป็นมาของคุณไก่ตำนานนะครับว่าเข้าวงการพระได้อย่างไรครับ
เริ่มเลยเนี่ยเอ่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
เริ่มปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ
ผมเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการร้านอะไหล่รถยนต์
อ๋อครับ
ส่งอะไหล่รถยนต์ให้บริษัทอิตาเลียนไทย
อื
แล้วก็เป็นเอเย่นน้ำมันเครื่องเพนซอย
ม ครับผม
ตอนนั้นก็คือ อาจารย์ป๋อวัดตึก
อาจารย์ป๋อวัดตึกนี่เป็น
เอ
เป็นเอ่
อพระ
อเป็นพระใช่ไหมครับอืมที่
เจ้าอาวาสวัดตึก ที่อยุธยา
อยุธยาครับผม
เซียนพระรุ่นใหญ่ๆ
ครับ
ก็จะไป เล่นพระประมูลพระ
อ๋อสมัยก่อนนี่ไปที่ที่วัดตึกนะอ๋อ
วัดตึก ก็จะมีอาจารย์อ้าสุพรรณ
คุณอาสุพรรณแกอาสุพรรณ
อังเมืองชน
โอ้นี่เป็นเซียนเก่าเลยนะ
อ่าหยกสวนกวางตุ้งครับ
ก็มีเซียนพระหลากหลายจริงๆเลย
ทางเหนือทางอะไรมารวมอยู่ที่วัดอาจารย์ป๋อทั้งหมด
พูดง่ายๆก็เปรียบเสมือนเดี๋ยวนี้ เอส ซี พลาซ่าแล้วก็ อะไรอะที่ที่เป็น
เอ่อ คนละสไตล์กัน
คนละสไตล์อ๋อ
คือเอสเซพารานี่เป็นตลาดนัด แต่ของอาจารย์เขาเนี่ยเป็นตลาดประมูลพระของเซียนระดับประเทศ
อ๋อ อ๋อ ที่นั่นน่ะเหรออ๋ออ๋อครับ
ใช่ครับ จะประมูลกันทุกวันจันทร์ตอนกลางคืน
ประมูลพระนะเขาไม่ซื้อขายพระใช่ไหม
ไม่ซื้อไม่ขาย
ไม่ซื้อไม่ขายครับ
ไม่มีรับประกัน รับประกันเฉพาะทอง
อืม แล้วเขาประมูลกันอย่างไรอ่ะ
ประมูลก็คือแบบสมัยโบราณก็คือประมูลลง
ประมูลลงครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าสมัยก่อน <laughs> ประมูลพระเป็นการประมูลลง
ใช่
ยกตัวอย่าง
สมมติตัวอย่างสมมุติเออผมชอบพระคุณต่อ
ครับ ครับผม
ผมก็หยิบคุณต่อขึ้นมาองค์อ่าคุณต่อองค์เนี้ยผมชอบเอาอะไรผม
อ่า อ่า
อ่าคุณต่อก็มาหยิบผมอาจจะหยิบของผมองค์สององค์สามองค์
ครับผม ครับผม
ถ้าพอใจขึ้นไงอ้าวเอาขึ้นมาประมูล
เอาขึ้นมาประมูล
ผมก็เปิดเท่าไหร่ก็ได้
หมายถึงเรามีพระเขามีพระ
เปิด อ่าพอใจกัน
พอใจกันเอาคู่นั้นมาชนกัน
อ่า
หรือสองสามองค์ชนกันองค์เดียว
ได้แล้วแต่ความพอใจของทั้งคู่
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
มีทองไม่มีทองไม่ว่าแต่พระไม่รับประกัน
ครับผม พูดง่ายเซียนสมัยก่อนนี่ตาใครตามัน
ห้ามลุมด้วย
มีกล้อง <laughs> ห้ามลุกเลยเขาว่าห้ามลุกไปเข้าห้องน้ำมันจริงไหม
จริงครับห้ามยืมเงินด้วยครับ
ห้ามลุกไปเข้าห้องน้ำด้วยนะแปลก
ห้ามยืมเงินห้ามปรึกษา
ห้าม ห้ามสะกิดสะเกา
ห้ามครับ
คือเรียกว่าอยู่ในเวทีแล้ว
ห้ามมีซิกอะ
ห้ามมีสิ่ง
เดียวเดียว
เดียวเดียวเออครับผม
ครับเสร็จแล้วก็ขึ้นราคาเท่าไหร่ได้
ขึ้นราคา
ผมอาจจะขึ้นล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง ครับผม
แต่พอผมขึ้นล้านคุณต่อก็ต้องลงมา
ลง
เพื่อให้ผมซื้อ
อ่า
ผมไม่ซื้อผมก็ลงอีก
วัดใจกัน
วัดใจกัน
ทุนทุนใครน้อยกัน
ลง ใครจะซื้อ
ใครจะซื้อ อ่า
คือไม่ไม่ใช่วัดว่าใครอยากได้ซื้อนะบังคับให้อีกจะขายจะขาย
จะขาย โอ้โห
แล้วจะซื้อก็คือจะซื้อให้ถูก
ประมูลลง อ๋อโอ้โหมันจริงๆขึ้นล้านหนึ่ง
คือทุนเนี่ย อ่าทุนทุนเนี่ยแล้วแต่สมมุติเอาทุนผมห้าแสน
แล้วจบ ครับผม
ผมอาจจะลงมาเลยห้าแสน
อ่าอ่า
จากร้านนะ
เอาทุนเลยนะ
เอาทุนเลย
อ่าวัดเลย
วัดเลยว่าทางนู้นเนี่ยจะซื้อผมไหม
อ่ายอมมาเปล่าอ่า
อ่าแต่ทางนู้นไม่ซื้อเนี่ยผมต้องลงอีก
ไม่ซื้อ ขาดทุนนะสิ
ขาดทุน
โอ้โห
แต่นี้ขาดทุนเนี่ยเอ๊ะ
ยังไงดี
เราจะซื้อเขาไหมจะได้ไม่ขาด
อ่าเพราะเราขาดทุนอ่า
อ่า
หรือเรา
เราใจเด็ดลงสี่แสนเลยเอา
เราอยากขาย
ขาดทุนแสนแล้ว
โอ้แล้วแล้วนี่มันได้
แต่ทางนู้นซื้อเราขาดทุนแสน
แล้วนี่ประมูลอย่างเงี้ยมันได้อะไรเนี่ยประมูลให้มัน
ซื้อเขาเรากำไรเยอะ
อ๋อ
วัดใจ
วัด วัดใจแสดงว่าวัดใจทุนเขาเลยนะ
อ่าไม่มีใครรู้ไง
เผื่อบางทีทุนก็ ทุนน่าจะถูก
ใช่
แต่เราเนี่ยขาดทุนแล้ว
ขาดทุนแล้วแต่เราแกล้ง
โอ้โห
ว่าเฮ้ยเราทุนถูก
อมเลือดเลย
ใจ
อ๋อ
ก็เลย อย่างเงี้ยกันตลอด
นี่คือการประมูลในสมัยโบราณนะครับก็คือประมาณปีสามสิบที่คุณไก่ไปเล่นที่
สามศูนย์เนี่ยผมเป็นรุ่นปลายๆแล้วนะ
รุ่นปลายๆนะครับเขาจะ
ก่อนนั้น
อ๋อคงมีมันนมนานแล้วนะพูดง่าย
นมนานตั้งแต่ผมเข้ามาก็มีกันมานานแล้ว
ผมเนี่ยเข้ามานานก็จริงนะคุณพ่อก็เป็นคนเดินสายต่างจังหวัดนะเคยได้ยินเฉยๆแต่ไม่เคยได้ได้ดูเลยแล้วการประมูลแบบนี้นะครับไม่เคยเลย
ผมได้โตในวงประมูล
แล้ววงประมูลเนี่ยเขาจะเป็นพวกตามหัวเมืองหรือตามไอ้ต่างจังหวัดเหรอ
มีมีมีทุกที่แหละครับที่ว่ามีเซียนพระระดับ
มีทุกที่ สมัยก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหม
มีครับแต่น้อยมาก
อ๋อนี่ก็คือที่มาของคุณไก่ตำนานก็คือไปเล่นที่อาจารย์ป๋อวัดตึก
คือผม
มีใครชักชวนไหมมีใครแนะนำหรือยังไงไหม
คือผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท
ครับ
สมัยนั้น
อืม
ยศท่านก็คือผู้กองวรวิทย์เหล่างาม
อาใครล่ะ
เป็นตำรวจ
เขาชักชวนเหรอ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์ป๋อวัดตึก
ครับผม
เสร็จแล้ว ท่านวรวิทย์เหล่างามเนี่ย
อ่า
ก็จะมาแวะที่บริษัทผมเนี่ย
ครับ
ทุกวันเลยเพราะว่าท่านเป็นผู้กอง
ครับ
ร้อยเอกเนี่ยจะมีทีมงานปราบปราม
อ่า อ่า
ยาเสพติด
มาแวะที่บริษัทเรา
เขาอยู่ทางหลวงก็จะมาแวะมาขอพระผมเพราะว่า
ครับ เอาแล้วเราเราเรามีพระอยู่ก่อนเหรอ
พระเนี่ยมีอยู่ก่อนเพราะว่าพ่อผม
อ่า
คุณพ่อผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
เมื่อกันไม่ได้หอมนครปฐม
อ่าหลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลา
วัดธรรมศาลาก็นครปฐมนั่นน่ะ
หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
เขาไม่ได้ยินครับ
นะครับ ทางเขตนครปฐมเขตราชบุรีเพชรบุรีสุพรรณบุรีเนี่ยพ่อผมไปเป็นลูกศิษย์หมด
ครับ ครับ อืมคุณพ่อแต่ก่อนก็เป็นก็ก็เป็นเกี่ยวกับรถเหมือนกัน
ไปทุกวัด เออเจ้าเจ้าของบริษัทรถยนต์
ทำบริษัท อ๋อเป็นเจ้าของบริษัทรถยนต์ครับ
เอ่อขายอะไหล่
อืมครับ
นะซ่อม
ก็ทั่วทั้งนครปฐมใกล้จังหวัดใกล้เคียงครับ
แต่เออเขตนั้น เขตนั้นก็เลยตะเวนไปทั่ว
นี่ก็เลยเป็นจุดที่เราชอบพระหรือไง
เออผมเก็บมรดกจากคุณพ่อเสียคุณพ่อเสียตอนผมอายุได้ประมาณสิบหก
อ๋อ อ๋อคุณพ่อเสียอายุเรายังน้อยอยู่เลยนะอ๋อครับ
ผมยังเรียนอยู่ เสร็จแล้วผมก็ได้ได้เก็บพระ
ตั้งแต่ตอนอายุสิบหกเนี่ยเหรอ
แล้วก็เก็บพระคุณพ่อมาหมดมาสนใจก็คือตอนผู้กองวรวิทย์เนี่ย
อ๋อ
ท่านวรวิทย์เนี่ย มาขอ
ตอนเราทำงานแล้วเรามีบริษัทแล้ว
อ่าตอนนั้นเราอายุสามสิบแล้ว
มาขอ อ่า ครับผมก็เป็น
เก็บมาตั้งแต่ อายุสิบหก
ครับ
ไล่มาก็สิบกว่าปีก็เก็บไว้
ครับผม
นี่ท่านวรวิทย์ก็มาเฮ้ย ไก่
อืม
พ่อเป็นลูกศิษย์เนี่ย หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อเงินเนี่ยมีพระท่านไหม
อ่า
ขอมั่งสิ
อื
เพราะท่านวรวิทย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์
ม
หลวงพ่อน้อย
ครับผม
ไปนวดไปบีบหลวงพ่อน้อยอยู่เนี่ย
ครับ
หลายปีมากหลวงพ่อน้อยไม่ให้พระเลย
อืม อืมตอนนั้นก็คือยังทันหลวงพ่ออยู่ทุกคนเลยอ๋อ
ทันทุกคนผมก็ทันผมไป
อ๋อ อ๋อ
ที่วัดเนี่ยลิงไล่กัดผมเลย
ที่ที่
วัดธรรมศาลา
ธรรมศาลาครับ
ลิงไล่กัดผมตอนผมเด็กๆอ่าเพราะว่าพ่อผมไปเนี่ยลิงเต็มวัด
ลิงไล่กัดเรานะ อืม อืม
เสร็จแล้วท่านวรวิทย์เนี่ย บอกหลวงพ่อไม่ให้ บอกมึงนักเลง
อ๋อ
ท่านไม่ให้
อ๋อผู้กองวรวิทย์เนี่ยนะ
จน อ่าจนสุดท้ายเนี่ย จนผู้กองมาเป็นตำรวจ
อืม
ก็ไม่มีของของท่าน
อืม
แต่แล้วพอรู้ว่า
ว่าเรา
เรา
คนนครปฐม
อ่าด้วยกันมาสนิทก็ผมก็งัด พระของพ่อเนี่ย
อ่าแล้วเราได้ให้เขาไหม
ที่เก็บไว้เนี่ย ให้ดิครับ
อ๋อ ให้นะ
ให้โอ้โหท่านก็ดีใจมากเรา
อ่า ดีใจอ่า
ไม่รู้ราคา
อ๋อตอนนั้นก็ให้ได้
เพื่อน
ก็พอกันเพื่อนกันอ่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแต่เป็นรุ่นพี่
อ๋อ
อ่าเพื่อนก็ให้
ครับ
แล้วไม่ใช่ให้คนเดียวก็ให้คนอื่นให้คนนู้นคนนี้
เพราะเรามีเยอะ
เยอะเยอะแล้ว
อ๋อ
เดิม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 พระรับจากมือ
และแล้วทำยังไงเราถึงเข้าไป
เสร็จแล้ว
อาจารย์ป๋อ
เอ่อท่านวรวิทย์เนี่ยก็จะมาหามาหาผมเนี่ยเกือบทุกวันน่ะเพราะว่าท่านบ้านเราติดถนน
ครับ ครับ
ผู้กองเนี่ยเขาจะมีรถตะเวน
ครับ
ก็จะมาแวะหาผมที่ออฟฟิศมาพักเหนื่อย
ครับ ครับ
ลูกน้องท่านก็หกคน
ครับ
ติดรถก็เป็นทีม
อืม
ก็จะมานั่งคุยกันเรื่องพระก็มาขอพระผมผมก็ให้ไปเรื่อย
ครับครับ
เสร็จแล้วท่านก็เล่าให้ฟัง
อืม
ว่าเนี่ย ไปหาอาจารย์ป๋อไหม
ครับ
เนี่ยมีอาจารย์ป๋อนี่มีพระเยอะเลย
อืม
แล้วก็ชวนผมไป
อ๋อนี่คือจุดแล้วทีนี้
อ่า
เราได้ไปหาอาจารย์ป๋อเลย
ก็ชวนผมไม่รู้จักเลย
ครับ
แว่นส่องพระผมก็ไม่มี
ไม่มีอืม
ไม่มีอะไรเลยพระ
ไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้น
พระ สมเด็จอะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอืม
ตอนนั้นนะครับคือทำอย่างงาน
ครับ อืมอืม
ก็ไปที่วัด
อืม
ก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ป๋อ
ครับ ครับ
เอ่อก็คือท่านวรวิทย์เนี่ยพาไป
อาจารย์ป๋อนี่เป็นพระ
เป็นเจ้าอาวาส
เจ้าวาดอืม
ถ้า คนที่ อายุเท่าผมเนี่ยหรือว่าแก่กว่าผม
ครับ
จะรู้จักท่านดี
จะรู้จักนะผมก็เคยได้ยินแต่ไม่เคยไปครับครับ
อ่าคือคือพูดง่าย เอ่อมีชื่อเสียงมากในการประมูล
อืมสมัยนั้นนะ
เออคนยังไปประมูลเนี่ยต้องเอาตำรวจมาคอยดูแลสองสามนาย
อืมฮะ
เพราะว่า
ปะดูแลใคร
ตอนประมูลพระ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
มีคนไป้ประมูลเนี่ยเซียนใหญ่ๆเนี่ย
ที่เราจำได้
คือ ยี่สิบสามสิบคนเนี่ย
ใครมั่ง
ก็อย่างยกตัวอย่างไปแล้วก็คือ
ที่ยกตัวอย่างยาอ้านะ
อาจารย์อ้า
ครับ
เฮียอัง
ยาอังเมืองชน
เฮียหยกสวนกวางตุ้ง
หยกตรงตุ้ง
อาจารย์บวย
อาจารย์บวยอ่า
พี่โกวิทจิตตั้งมั่น
เออพี่โกวิทก็อยู่อยุธยาอยู่แล้วครับ
อ่า ตีฟ้าห้าม
ตีฟ้าห้ามอยู่เชียงใหม่ก็ลงมาลงมานี่เลยเหรอ
เอ่อลงมา ผมก็เพิ่งเริ่ม
อ่า
เขาก็จะมีดูพระผมก็จะไปขอดู อาจารย์จะไล่เลยไก่ไก่มึงไปดูวงเล็กกันไป
อ๋ออย่าไปอย่าเพิ่งไปยุ่งวงใหญ่เขา
อย่าไปหยิบองค์ละล้านองค์ละ
อาจารย์ป๋อบอก
อาจารย์ป๋อบอกเดี๋ยวทำของเขาเสียหาย
และเราได้ได้ฝึกวิชงวิชาดูพงดูพระการประมูลโดยเชี่ยวชาญ
ก็ที่นั่นที่เดียว
ที่นั่นที่เดียวนะ
หลายปี
อ๋อหลายปี
คือจากไม่รู้อะไรเลย
แล้วเราได้ยังไงหักเหชีวิตเข้ามาวงการพระเต็มตัวเลยอ่ะแบบว่าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับรถไม่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทเลย
ก็ผม ยังกับปีสามศูนย์เนี่ยผมก็มา ขาดทุน
เรามากับทุน
บริษัทล้มป
ครับผม
ี สี่ศูนย์ฟองสบู่แตก
โอ้โหฟองสบู่ช่วงนั้นพอดีครับผมลดค่าเงินบงเงินบาทเลยตอนนั้นนะ
ขาดทุนไป ขาดทุนไปหลายสิบล้าน
เขาเรียกวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมปีนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับปีนั้น
อ่าเสร็จปั๊บ บริษัทปิดทุกอย่างปิด
อ่า
เงินก็ช็อต
ครับ
เราไม่มีงานทำแล้ว
ครับ
ทีนี้หยกสวนกวางตุ้ง
อ่า
ตอนนั้นเขาเป็นเซียนมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียง
เป็น
สมัยนั้น
เอ่อกรรมเอ่อเป็นกรรมการตัดสินพระผงยอดนิยม
ครับผม
ผมก็ซื้อพระจากหยกเนี่ย
อืม
เป็นสิบปี
อ๋อตอนช่วงที่เราไปเล่นอาจารย์ป๋อนะอ่า
แต่ก็รู้จัก อ่าแต่ผมเนี่ย ซื้อสะสมอย่างเดียว
ไม่ได้ขาย
ไม่เคยขายแม้แต่องค์เดียว
ครับ
ซื้อไว้หลายล้าน
อืม
ไม่เคยขายเลย
อืม
เสร็จพอเกิดภาวะปั๊บผมก็งัดพระออกมาขาย
อ่าครับผมอ่า
ซื้อมายกตัวอย่างอะ
ครับ
องค์หนึ่งแสนหนึ่งอะ
ครับ
ขายได้สองหมื่น
เหรอ
ทำใจไม่ได้ครับ
ครับผม
ทุกคนก็ให้เราอย่างเงี้ยเงี้ย
<laughs>
ทำใจไม่ได้
ครับแล้วทำยังไง ถึงตอนนั้น
หยกสวนกวางตุ้ง ก็เลยมาชวนผม
ครับผม
บอกเฮียไก่มีพระตั้งเยอะตั้งแยะไม่ได้ทำอะไร
อ่า ครับ
มาเปิดศูนย์พระกับผมไหม
อ่าก็ชักชวนกันละตอนนั้น
อ่าผมตกงานอ่ะ
ครับ
พระก็เยอะ
พระก็เยอะด้วย
อ้าวหยกชวนก็เลยไปเปิดศูนย์พระเครื่องลาดย่า
ที่ไหน ลาดย่าอยู่ที่
วงเวียนใหญ่
โอ้นี่จุดเริ่มต้นไปเปิดศูนย์เลยนะ
เปิดศูนย์
เป็นเอ่อเอ่อหุ้นส่วนกัน
สามหุ้น
สามหุ้นครับ
อ่าเปิดกัน
ก็มีคุณไก่ครับ
มีหยกสวนกวางตุ้ง แล้วก็ผมและอีกคนหนึ่งผมไม่รู้จัก
ครับ นี่เป็นที่มาของศูนย์พระเครื่องลาดย่านะครับ
จ่าทวีวงศิษฐ์
จ่าทวีวงศิษฐ์
อ่าเขารู้จักกระโยก
เออหายไปไหนนะไม่เจอจริงเหรอ
เสียแล้ว ครับผม
โอ้โห ครับ
เสียไป ปีที่แล้ว
แกทำหนังสือด้วยนะทำหนังสือทำอะไรนะ
อ่าที่มาของหนังสือผม
อ๋อนี่ครับที่มาหนังสือด้วยเดี๋ยวจะเล่าถึงนะครับที่มาของหนังสือนี่ครับ
ก็คือ ก็คือหยกไปชวนผมไปผมก็ไปอยู่กับหยก
เราแล้วเราเปิดเป็นศูนย์พระเครื่องแบบปัจจุบันเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราทำกี่ปีอย่างไร
ทำอยู่ได้ปีแรก พอทำเสร็จขาดทุน
อืม ทำปีแรก <laughs> ทำไปทำมาขาดทุนครับ
ขาดทุนเพราะว่าคนเช่าไม่เต็ม
อืม คนเช่าไม่เต็ม
แล้วก็ตอนนั้นมันยุคฟองสบู่
โอ้โหช่วงนั้นพอดี
ขาดทุน
แล้วเราทำทั้งหมดกี่ปีกี่เดือนกี่วัน
คือทำได้พอเริ่มปีที่สองอ้าวเฮียหยกก็บอก ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว <laughs> เรือล่ม
เรือล่ม
เรือล่มครับ
พอเรือล่มเสร็จปั๊บแต่นี้เจ้าวีเขาก็ทำหนังสืออยู่เขาก็ขาดทุน
ครับ อืมพี่วีเราขาดทุนครับ
เออทีนี้เฮียหยกเขาก็ยกศูนย์พระเนี่ยบอกไม่เอาละให้ผมคนเดียวเอาไหม
อ้าวตายแล้วแล้วตกลงเรา
วันนี้ผมไม่มีงานทำอ่ะ
อ่าเราก็ต้อง
ผมก็บอก
จำใจ
ไอ้ทำอยู่เนี่ยหุ้นกันยังขาดทุนเลยยังเจ๊งเลย
อ่าอ่า
แล้วผมทำคนเดียวไม่
คนเดียวจะไป
ยิ่งหนักเหรอ
จะไปรอดเหรอ
ใช่หนังสือเขาก็ทำอยู่ด้วยเขาก็เจ๊ง
อ่า อ่า
ผมก็เลยคิดว่าถ้าจะทำให้มันรอดเนี่ย
ครับ
จะต้องมีสื่อ
อืม
แล้วไอ้สื่อที่สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เออมันมันอย่างนี้ครับ
แต่ก่อนสื่อสมัยก่อนไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เหมือนครับ
ครับ
มันเป็นสื่อที่ว่าโฆษณาว่าพระอาจารย์ตรงนี้
ครับ
เหนียวอย่างนี้
อ่า
อภิหารอย่างนี้
ครับ
เท่านั้นเอง
เอาเป็นประวัติครับ
เป็นประวัติ ประวัติอาจารย์มีพระอะไรมีประวัติพระ
ครับผม
เป็นเล่มๆแล้วคนก็นั่งอ่านไปมีรูปภาพ
พูดง่ายๆสมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นหนังสือแบบอันเป็นเป็น
ประวัติ
นิตยสารอย่างเงี้ยเนอะ
ประวัติอภินิหารอะไรเล่มๆ
เป็นเล่มๆอย่างนี้ ออกเดือนหนึ่งสิบห้าวันอะไรเงี้ยนะเป็นรายปักรายกัน
เสร็จ ส่วนมากก็คือ ทั่วไปก็เดือนละเล่ม
เดือนละเล่มครับ
คือส่วนมากจะเป็นชีวประวัติของพระ
แต่ก่อนมันไม่มีสื่อแบบออนไลน์แบบนี้นะ
ไม่มีไม่มีครับใช้สื่อ
ครับครับครับ ใช้สื่อสิ่งพิมพ์อย่างเดียว
คือคือที่ต้องทำเดือนละเล่มเนี่ยเพราะว่ากว่าจะเอารูปมาตัดต่อเรียงพิมพ์กืว่าจะพิมพ์เสร็จใช้เวลายี่สิบวันแล้ว
อ ม นะ ไม่ใช่ง่ายๆครับทำหนังสือสมัยก่อนนี่
ใช่
ครับ
ผมก็ สำรวจอยู่สองเดือน
ครับ
เสร็จ คิดรูปแบบในการทำหนังสือใหม่
ทำหนังสือแล้วครับตอนนี้ พูดง่ายๆว่าจากทำศูนย์พระเครื่องมาทำหนังสือแล้ว
อ่า
ครับ
หยกหวานสวนกวางตุ้งเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อ
ตั้งชื่อว่า
ตำนานพระเครื่อง
ตำนานพระเครื่องก็คือเป็นตำนานจริงๆครับไก่ตำนานก็คือที่มา
ชื่อมา
หนังสือนี่เอง
ใช่
หลายที่มากนะตอนหลังเนี่ย
ก็คือ
จากจากลาดย่าเนี่ย
คือจากลาดย่าเนี่ยก็คือ
แล้วไปทำหนังสือเสร็จเนี่ย
พอเริ่มทำหนังสือในเนี่ยตอนนี้จาวีกับหยกเนี่ย
ครับ
ก็ก็วงแตกใช่ไหม
อ่าครับ
ผม ทำ
ก็ทำต่อ
ไม่รอด
ทำทำศูนย์ระยะไม่รอดอืมครับ
ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดเสร็จก็ต้องออกมาเหลือเช่าแค่ห้องเดียว
ที่ลาดย่า
ย้ายมาอยู่ลาดพร้าว
อ๋อลาดพร้าวโอ้ยอยู่ลาดพร้าวด้วยเหรอ
อ่าก็
อ๋อ
ทำหนังสืออย่างเดียวแล้ว
อ่าครับ
เป็นศูนย์ศูนย์ ของเราคนเดียวทำนิตยสารของเราคนเดียว
อ่า อ่าครับ
ก็ทำอยู่เสร็จปั๊บเราก็ขายดี
อืมก็ตอนนี้เราก็ทำไปได้แหละ
พอขายดี ทำไป คือพูดง่ายๆเป็นหลักเลยก็คือหนังสือเรา
อ๋อก็คือตอนตอนหลังนี่เป็นรายได้หลักของเราเลยนะครับ
อ่าแล้วสุดท้ายเนี่ยทางมนเทียน
ครับ
โรงแรมมนเทียนตอนนั้นบูม
เขาก็เปิดศูนย์เหมือนกัน
ใช่เป็นพูดง่ายๆเป็นไฮโซ
อ๋อ ครับก็รู้สึกเจ้าของที่ไปทำที่มนเทียนก็คือยางใช่ไหม
เฮียอัง
อ๋อยางเมืองชนนะครับทำศูนย์พระเครื่องที่มนเทียน
ใช่ แล้วก็เขาเขามีสื่อที่ที่ไอ้นั่นก็คือสีก้าอ่างไทยรัฐ
สีกลางไทยเอาที่เขียนคอลัมน์นะอ๋อเขามีคอลัมน์เชียร์อยู่อ่า
ใช่ครับเชียร์อยู่ที่นั่นเขาอยู่ที่นั่น
ครับ
ตอนนี้ผมก็ไปคุยกับเฮียอังเฮียอังก็ชวนผมไปอยู่
อื
มีห้องว่างอยู่ผมก็เลยไปอยู่
ม อ๋อ
ก็เริ่มไปอยู่ที่นั่นแหละครับ
ที่มนเทียนนะครับยุคแรกๆนั่นน่ะ
อ่า ครับแล้วผมก็ทำหนังสือไปส่งขายไปถึงฮ่องกง
ครับครับ โอ้โหแต่ก่อนนี่วางเซเว่นเซเว่นยังมีเลยนะ
เออของผม
เซเว่นมีไหม
ของผมตอนนั้นไม่มีแต่มีต่างประเทศ
ไม่มีนะ ต่างประเทศเลยส่งไปขายฮ่องกงเลย
อ่าอ่าตอนนี้ก็เลยไปได้ลูกค้าฮ่องกงมาคือมิตรลาย
เราเราเขียนภาษาจีนด้วยเหรอ
ไม่ฮะภาษาไทยล้วน
ภาษาไทยนี่เหรอแต่คนจีนเขาก็เอาไปไปแปลเขาเอง
ครับ เขาแปลเขาแปล แล้วเขาก็โทรมาหา
อืม
โทรมาหาผม
อืม
แล้วก็เดินทางมาหาผม
ครับ
ก็ไปนัดเจอกันที่ ศูนย์พระเครื่องมนเทียน
ใช่คนจีนกลุ่มนี้เปล่าที่ไก่ได้ได้คอนแทคกัน
ใช่ใช่ครับ
คนกลุ่มนี้เหรอโอ้โหนี่ครับ
ใช่ครับ ก็คือเขามาเนี่ย
ตอนนั้นฮือฮาเลยนะคนจีนกลุ่มนี้นี่เอาวงการพระสะเทือนจริงๆนะครับตอนนั้น
ใช่ครับ ก็คือตอนนั้นเมืองไทยเนี่ยวงการพระเราเนี่ยแย่
อ่า
เพราะ ต้มยำกุ้ง
อ่ามันเศรษฐกิจไม่ดีต้มยำกุ้งฟองสบู่แตกพระถูก
แย่พระถูก ทุกคนอยากขาย
ครับ
ไม่มีตัวที่จะซื้อ
ครับผม
มีแต่คนอยากขายอยากขาย
อืม
นี่เขาเนี่ยเข้ามาเขาซื้อ
อืม
แล้วเขาซื้อเนี่ยเขาไม่ซื้อธรรมดา
ครับ
องค์หนึ่งหลักสิบล้านเขาก็ซื้อ
ตอนสมัยปี สี่สิบ สี่สิบ กว่าๆนะครับคุณไก่ได้ดีลกับชาวฮ่องกงนะครับ
ใช่ครับ
ซื้อหลักเป็นสิบสิบล้าน
เออไม่ใช่พระผม
อ๋อไม่ใช่พระคุณไก่นะครับ
ผมเนี่ยเป็นเจ้าของนิตยสารตำนานพระเครื่อง
ก็มีความเชื่อถือแหละพูดง่ายๆ
เขามาหา
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้มาซื้อเลยนะครับเขาก็มาเรียนรู้ให้ผมสอน
ครับ อ๋อ
ว่าพระอย่างเงี้ยเป็นยังไงยังไงอะไร
อืมเขาก็มาเดินตลาดกันนะ
มาเดินตลาดแต่เขาก็ไม่ค่อยซื้อ
อืม ครับ
เขามาเรียนรู้จากผมสอน
อืม
ก็จนเขารู้
ที่ฮือฮากันสมัยนั้นเนี่ยเรียกว่ากลุ่มนี้เนี่ยทำให้วงการเนี่ยโอ้โหนะครับตื่นตัวเลยนะ
เขาเออเขาพอเขารู้ว่าพระเป็นยังไงไงเขาพูดง่ายว่า มีมีความแตกฉานแล้วรู้เรื่องแล้ว
อ๋อครับ
ราคาเท่านี้เท่านี้พระ
อืม
ระดับนี้
ครับ
แพงยังไงสำคัญยังไงพอเขาเริ่มรู้เขาก็เริ่มซื้อ
อื
คือเขาเริ่มซื้อปั๊บในนี้
ม
สมัยนั้นเนี่ยค่าเงินฮ่องกงกับเราเนี่ย ห้าบาทห้าสิบอะครับ
โอ้โห มันต่างกันเยอะนะอืม
เราถูก
ครับ
นะครับ
คือเขาจ่ายมานี่แบบ
เขาหนมเลย
อ่าฮะ
สนิทเราก็สอนเข้าไปว่าพระสมเด็จวัดระฆังพระอะไรชื่อเสียงองค์ไหนยังไง
ครับ นี่ที่เขามีอยู่ตอนนี้ก็ราคามหาศาลในตอนเนี้ย
โอ้โห
<laughs> เนาะถ้าถ้ากลับมาตอนนี้นะ
หลายพันล้าน
โอ้จริงๆนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าซื้อทั้งชุดเบญจภาคีครับ
ก็เอาอย่างนี้ สมเด็จวัดระฆังองค์มีชื่อเสียงไทยนะ
ครับ
องค์บุญส่ง
ผมส่งครับ
เอ่อซุ้มก่อองค์เจ้าเงาะ
เรียกว่าเป็นตำนานของ
เบอร์หนึ่งของประเทศไทย
อืมอยู่ที่
อยู่ที่ฮ่องกง
อยู่ที่ฮ่องกงนะครับแหมโห
ครับ แล้วก็พระรอดทั้งหมดนะฮะที่สวยๆๆอยู่ที่นั่นองค์อาจารย์หลีอ่ะ
ครับ ครับ
ที่ปัจจุบันท่าน
อาจารย์หลีนี่เป็น คุณพ่อ
คุณพ่อของท่าน
จีเซียนใหญ่ตอนนี้นะอุปนายกคุณพระครูวิบูลย์นะครับอืม
อุปนายกเนี่ยคุณพักเนี่ยแหละ สมัยนั้นก็คือเจอกัน ที่มนเทียน
ครับ
เราอังมิตรลายเนี่ยให้กว้านหาพระดังๆของประเทศไทย
อ๋อนี่ครับก็คือที่ที่เมื่อกี้คุณไก่พูดก็คือมิตรลายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ให้กว้านหาพระองค์ไหนที่ดังของประเทศไทยอ่ะ
ครับ
เขาเอาหมด
ที่ชื่อที่เขาเรียกกันในวงการเนี่ยคือลายอะไรครับลายก๊อกวินเนี่ย
ลายก๊อตวิน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนนี้เลยเหรอ
แถวนี้ครับ
อ๋อ คนนี้เลยครับตอนนั้นเมื่อสักสิบยี่สิบปีก่อนนี่ดังมาก
ยี่ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบ
ปีสี่สี่ครับ
ปีสี่สี่นะครับยี่สิบปีก่อนนับว่าวงการเรา
อ่า ยี่สิบเศษๆแล้ว
ตอนนั้นน่ะได้ชาวจีนกลุ่มนี้จริงๆนะครับที่มาครับผมก็นับว่าเป็นตำนานอีกบทหนึ่งนะครับของวงการพระเครื่องพระบูชาไทยจริงๆครับนับว่าคุณไก่เนี่ยได้ผ่านพูดแค่ว่าผ่านเข้ามานะครับในรายการทางผ่านเซียนเนี่ยได้ผ่านร้อนผ่านหนาวกับวงการพระกับการทำอาชีพก่อนเข้าวงการมาและกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับคุณไก่ครับตอนนี้คุณไก่เปิดศูนย์พระอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรครับ
อ่ะ ฮ่องกง ตอนนี้ก็เกษียณตัวเองครับ
ตอนนี้เกษียณตัวเองนะครับ
ครับ ก็มีความสุขกับลูกหลาน
มีความสุขกับลูกหลาน
<laughs> ก็คือได้ได้ข้อคิดนะครับได้ทุกอย่างก็มาจากมิสเตอร์ไลน์
ครับ ครับ
คือเป็นลูกค้าเรา แล้วเขาก็มีปรัชญาชีวิตที่ดีเขาก็สอนเรามาเยอะ
อืม ครับผม อืม
บอกว่าพระไก่อย่าทำไปอย่างเดียว
ครับ
ให้ทำแล้วก็เก็บไว้มั่ง แล้วก็หาอาชีพอื่นเนี่ยเสริมมานะครับให้พอดีพอดี
อืม อื ม ครับ ครับ
แล้วก็สอนวิธีว่าเราควรจะบูชา
ครับ
ว่าถือศีล
ครับ
นะครับ ให้บูชาตลอด
อืม
อย่างพระเนี่ยเขาบอกอย่าเล่นพระเทียม
อืมครับ
อย่าขายพระเทียม
ครับ
ซื่อสัตย์เขาก็สอนผมมา
อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับคุณไก่ครับอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆ เอฟ ซี น้องๆหรือว่าหลานๆนะครับที่เข้าวงการพระเนี่ยให้ปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเข้าสู่วงการพระ
คือสำคัญที่สุดเลย
ครับผม
ซื่อสัตย์
อืม
เล่นพระเนี่ยไม่มีใครเก่งทุกคน
ครับผม
ดูไม่เป็นทุกคน
ครับ
เราชำนาญอย่างไร
ครับ
ดูอันนั้นให้เก่ง
ครับ
แล้วขายที่เราชำนาญ
ครับ
อันนี้เราเราได้แต่อันอื่นที่เราพลาด
อืม ครับ
ต้องแก้ไข
อืม
อย่างผมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าดูพระเก่ง
ครับ
ดูเป็นบางอย่าง
ครับ
ผมขายเทียมไปอ่ะเยอะ
อืม
แต่ผมรู้ว่าเทียมปั๊บเนี่ย ผมไปบอกเลย
อืม
ที่ซื้อผมไปเนี่ย
ครับ
เทียม
อืมนะครับ
แล้วผมขอซื้อคืน
โอ้โหนี่นับว่าเป็นเอ่อนับเป็นคติประจำใจนะครับที่คุณไก่ได้สอนน้องๆนะครับอย่าขายพระเกนะครับและมีความซื่อสัตย์นะครับสุดท้ายเลยครับน้องๆนะครับเซียนพระรุ่นหลังๆนะครับอยากรู้ครับว่าคุณไก่ตำนานเนี่ย ของพระอะไรครับและบูชาพระอะไรเป็นประจำครับอยากเห็นครับในของว่า
จริงๆเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
ผมเนี่ยของที่ติดตัวเลยก็คือวัดเกตชัยโย
ที่อืม ครับ โอ้นี่ครับนี่
แต่พออายุมากเข้า
ครับ
หนักก็วันนี้
คุณไก่ตำนาน
ให้ดู
อ้าววันนี้ให้ดูอ่าวันนี้
เนี่ย
อ๋อวันนี้เลยเป็นชุด
อ่า
อ่าชุดพระประจำอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็คืออาจารย์เปิง
อาจารย์เปิงอ๋อนี่ครับ
ผมมาอยู่ปทุมธานี
ปทุมธานีปิดตา
ปิดตา
ปิดตาอาจารย์เปิงอืมครับหนึ่งองค์แล้วองค์นี้สังฆจาย
อ่า แล้วก็ อันนี้อาจารย์เฮง
อาจารย์เฮงเอ่ออยุธยาเอาอาจารย์เฮงเขาดินเป็นเนื้องาใช่ไหม
ขาวดิน อ่าขาวดิน ผมใช่ผมชอบพระสังฆจาย
อ๋อชอบ องค์เล็กนี่ก็จะ
อันนี้หลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับผม
อ๋อ
ปกนักปกสัตตนาเค
อ๋อครับผม
ผมก็เลยมาแขวนเล็กๆปกติจะมีอีกองค์ก็คือวัดเกต
ชุดเล็กเพราะว่าไม่หนัก วัดเกียรติชัยโยเห็นเซียนพระเก่าๆนะครับบอกกันเหมือนกันนะครับรุ่นต่อรุ่นเลยว่าส่วนใหญ่ของของวัดเกียรติชัยโยนะเออเห็นเซียนเก่าๆอืมครับ
ประสบการณ์ ของผมเนี่ยประสบการณ์เยอะ
ครับผม
หลายรอบ
อืม
หลายครั้งคือบางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องนี้
ครับ
ผมไม่เชื่อเรื่องเอ่อคงกระพันชาตรีอะไรเนี่ยนะฮะแต่ผมชอบ
ครับผม ครับ
เชื่อเรื่องแคล้วคลาด
ครับผมวันนี้ก็นะขอขอบคุณนะครับคุณไก่ตำนานนะครับที่ให้เกียรติเข้ารายการแล้วได้เล่าประวัตินะครับความเป็นมาของชีวิตเซียนพระที่ผ่านมาอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์นะครับถูกใจกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับแล้ว อี พี หน้าพบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่ออย่าลืมกดไลค์ แชร์กด subscribe นะครับ แล้วพบกัน